อ่ะ มาแล้วจังหวะนี้
เอาละลำวงกันหน่อยแล้วที่ขอกันเข้ามา เยี่ยมวงกันดาวดาว
ไม่มีอะไรให้เซ็กซี่ แต่ก็ทำให้มันเซ็กซี่เข้าไว้
โชว์หน่อย
อ่ะ
เยี่ยมวงเยี่ยมวงกระดาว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 ไรดาดีดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเข้ามาเดียววงกันดาวดาวเข้ามาเดียววงกันดาวดาว
อ่ะมันละสิท่าอ่ะเชะเชะเชะ
เขามารำวงกันก่อนอย่าเฝ้าจอไปหาจีบผู้สาวคืนนี้สงวนเลียคืนนี้สงวนเลียสำเนียงกองเสียยัง
ยังดาว
ดาวสำเนียงกองเสียยัง
ยังดาวดาว
เชะ
เดียมวงเดียมวงกระดาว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 ไรดาดีดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเข้ามาเดียมวงกันดาวดาวเข้ามาเดียมวงกันดาวดาว รำวงก็ประสงค์หาคู่มาแม่หมู่มามามวนนำเฮา มาดินให้สุขโค มาดินให้สุขโคเด็กเด็กคอยโซจังหวะดาวดาวเด็กเด็กคอยโซจังหวะดาวดาว เดียมวงเดียมวงกระดาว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 ไรดาดีดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเข้ามาเดียมวงกันดาวดาวเข้ามาเดียมวงกันดาวดาว
เรามารำวงกันหน่อยเต้นบ่อยๆสิหายโศกซึมเศร้าหากเต้นให้มีศีลหากเต้นให้มีศีลอาจเห็นพระอินทร์ดิน
ดาวดาว
อาจเห็นพระอินทร์ดิน
ดาวดาว
เชื่อ
เดียมวงเดียมวงกระดาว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 ไรดาดีดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเข้ามาเดียมวงกันดาวดาวเข้ามาเดียมวงกันดาวดาว
เชื่อ
เรามารำวงกันก่อนจะเผาจรไปหาจีผู้สาวคืนนี้สมวนลีคืนนี้สมวนลีสำเนียงกองเสียยังดาวดาวสำเนียงกองเสียยัง
โอ้โห ใส่อารมณ์กระดาวกันมากเลยนะ
เดียมวงเดียมวงกระดาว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 ไรดาดีดง
เชื่อ
หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเข้ามาเดียมวงกันดาวดาวเข้ามาเดียมวงกันดาวดาว
ไม่กล้าหมุนเลย
รำวงก็ประสงค์หาคู่มาแม่หม มามวนนำเฮา
มาดินให้สุขโข มาดินให้สุขโขดักดัก
ค่อยโซ
จังหวะดาวดาว
ดักดักค่อยโซ
จังหวะดาวดาว
ทำอะไรอ่ะเด็กๆอ่ะ
จ้าเฮ้
เดียมวงเดียมวงกะดาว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 ไหนไหนดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเข้ามาเดียมวงกันดาวดาวเข้ามาเดียมวงกันดาวดาว เรามารำวงกันหน่อย
เต้นบ่อยๆสิหายโศกซึมเศร้า มาเต้นให้มีศีล
นะ
มาเต้นให้มีศีลอาจเห็นพระอินทร์ดินดาวดาวเห็นพระอินทร์ดินดาวดาว
จะดึงดาว
หมดรอบหมดรอบ
หมดรอบหมดรอบ
ด้วย
นะเขาขอมาจากอ่างทอง
เดี๋ยววงกับดาวดาว
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเหมามาอีกนะเหมามาอีกนะเหมามาอีกนะครับอ่ะ
ขอบคุณ อ่ะ
ผ่านไปเรียบร้อยรำวง นี่ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งคือไม่ค่อยมีเหมือนกันนะ
ค่ะ
รุมบ้า
รุมบ้า
ให้รถเขาร้องดีกว่า
แต่พวกเราไม่บ้านะคะ
ลุมบ้าหรือลุงบ้า
ลุงอะบ้า
ลุง
ลุมบ้าครับฝากรักเลซอน
ค่ะ มา ใส่สะโพกกันหน่อยนะ
ใส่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 
ไปยังกับเมียงูนะ
มีเหรอเดี๋ยวนี้
กางเกงก็เข้าวินจังนะ
เป็นธรรมชาติดี
เลซอนเลซอนเลซอนเลเลซอนเลซอนเลซอนเลเลซอนเลซอนเลซอนเลเลซอนเลซอนเลซอน
น้องได้ยินพี่ร้องเพลงมาเป็นสัญญายังจำได้ดีรู้สึกเห็นใจอยากได้คู่ครองบอกว่ารักน้องไปชั่วชีวิตอย่าเพิ่งนักโกรธลงโทษตักสีก็ยังพอมีคนที่เขาเห็นใจ
เลซอนเลซอนเลซอนเลเลซอนเลซอนเลซอนเลเลซอนเลซอนเลซอนเลเลซอนเลซอนเลซอน
เมื่อพบกันคราวนั้นยังจำไม่ลืมคำของพี่จนตายมันดังกุศลดลให้พบกันว่าชาติก่อนนั้นเคยเป็นคู่ใจว่าหลงพรำบนแต่ก่อนบอกใครจะต้องหนาวตายกอดหมอนละเมอ
เลซอนเลซอนเลซอนเลเลซอนเลซอนเลซอนเลเลซอนเลซอนเลซอนเลเลซอนเลซอนเลซอน
ร รักน้องจริงทนนิ่งทำไม หากช้าไปจะไม่ได้เจอรีบเข้าตามตรอกออกตามประตูสวรรค์คงรู้รักเราแน่เออมาสมใจพี่อย่าทิ้งให้เกอสาวละเออคงเพ้ออาวรณ์ รักน้องจริงทนนิ่งทำไม หากช้าไปจะไม่ได้เจอรีบเข้าตามตรอกออกตามประตูสวรรค์คงรู้รักเราแน่เออมาสมใจพี่อย่าทิ้งให้เกอสาวละเออคงเพ้ออาวรณ์ เชี่ย
จังหวะลุมบ้าเนี่ยมันไม่เคยจะมีเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้นะ
ใช่หายาก
ใช่
ก็เอามาลื้อฟื้นกัน
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
หายหมดแล้วหายหมดแล้วมีเรา
นะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อ้าวอ้าวมีขอเอาอีกเอาอีกเอาอีก
อาสกาเหรอ
<laughs>
<laughs> เวลาไปเล่นกลางแจ้งเนี่ยโอ้โหสกาเนี่ยมัน
อ้าว
เอาอีกหมายความว่าไม่เอาเพลงไม่เอาเพลงเอา
เอาอีกก็คือ
เอาอีก
อีก
เอาอีก
เอาอีก
ถ้ามีเรื่องขึ้น
<laughs> จัดให้จัดให้
เดี๋ยวก่อนถ้ามีเรื่องขึ้นมาหนูวิ่งก่อนนะ
อ้าวก็ไม่มันไม่เข็ดไงมี
ก็ดีแล้วล่ะดีแล้วเมื่อคืนไม่วิ่งนี่
ไม่วิ่งค่ะหยุดเลย
เอาทีนี้เอาแบบ
เอาไปต่อเลยดีกว่า
โซนแบบ
เอามันสนุก
ผสมสกาโซนผสมสกาดีกว่า
สนุก ค่ะ
หน้าบทเพลงเก่าๆเพลงนี้มันแน่นอน
ใช่
รักกับพี่ดีแน่
มา
ค่ะ
อ้าวตอนนี้นะคะแก้วฟ้าสหเพชรยังอยู่นะคะ
เดี๋ยวจะขึ้นมาสนุกกับเราบนเวที
แหม
ใช่นะคะ
ผู้จัดการค่ายต้องอยู่ครับต้องอยู่
เฮ้เฮ้
และศิลปินยังมีนุจรีศรีราชาและก็น้องแป้งของเรายังอยู่นะครับนะฮะ
เฮ้
ลาลา ลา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 
เอ๊ะไล่อะไรวะ
นาดีๆคนใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดี ถ้าปลูกไม่ดีจะทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรีฟรี
เสียที่นา อย่าคิดนะจ๊ะ
นุจรีศรีราชาสหเพชรยังอยู่นะคะน้องแป้งสิริการยังอยู่
ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีได้ควงจิโก้ฮิปโปฮิปปี้เหมือนแจกันชั้นดีเสียบได้ดอกกัญชา
ดอกอะไรนะ
ตัวพี่เองใช้คุยเบ่งทับถมเหมือนข้าวพันผสมกรมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นผลละเมืองดี
อ๋อน้องอาร์มเขาขอท่าดึงดาว
ดึงดาว
จัดให้จ้ะ
ลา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  ลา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 
น้องอาร์ม เพื่อนน้องอาร์ม
ลาลา ลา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 
อันนี้นี่วิชาน้อยนักมวยนะคะนักมวยนะคะ
น่ารักมากเลย น้องก็ไม่สงสารสังขารพี่เลย
ฉันต้องหลบกันแล้วไม่งั้นโดนน็อกแน่นอน
นาดีๆควรใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดี ข้าวปลูกไม่ดีจะทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรีฟรี
รักทุกคนนะจ๊ะ แถมเสียงหอบให้ด้วย
ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นย้อนใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีได้ควงจิโก้ฮิปโปฮิปปี้เหมือนแจกันชั้นดีเสียบได้ดอกกัญชา ตัวพี่เองใช้คุยเบ่งทับถมเหมือนข้าวพันผสมกรมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเพนนะผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นผลละเมืองดี จบแล้ว
โอ้โห
โอ้นี่ท่าจบสวยมาก
นี่เขาเปลี่ยนแนวแล้วนะ
เดี๋ยวเถอะคุณลุงคะ
ค่ะ
ไม่ใช่วิชาญน้อยลูกธนบุรีสหเพชรแล้วเป็นวิชาน้อยอะไรนะที่เป็นนักมวย
ที่จะชกมวยใช่ไหมพี่
ปอทวีเหรอนี่ไปไหนก็ทักผมเรื่อยเลยฮะ
นะ
ครับ
ว่าไงคะ
เอากระเป๋าตังค์คืนมาตังไป
มาได้รับที่พี่หนุ่มอ่างทองนะคะ
ดูกระเป๋าดิ
ในกระเป๋าตังค์เห
โอ
กระเป๋าตังค์
รอน่ะ
้ ไหนดูซิดูซิ
บอกเลยถ้าไปอยู่ตามสี่แยกหนูไม่อยู่ใกล้จริงๆด้วย
ไปคนแรกเลยใช่ไหมรถ
ได้เดี๋ยวไปที่เจ้าอาวาสไปคุยกับเจ้าอาวาสอ้าว
จ้า
ค่ะ
ช่วงนี้น่ามาจังหวะที่มันคึกคักขึ้นอีก
ค่ะ
มันจังหวะอะไรแซมบ้าผสมกับสามช่าอะไรพวกนี้ไหม
ใช่
มาใช่ไหมลองดูมาอะไรน้ำใจดูมาอะไรน้ำใจเลยลองดู
อ่ะ มี อ่ะ
เขาเหรอเนี่ย
แก้วฟ้า อ่ะเดี๋ยวเราเชิญทีมงานสหเพชรของเรานะคะแก้วฟ้าสหเพชรนะคะน้องแป้ง
มา นุจรีมา
พี่นุจรี
สิริกาสหเพชรนุจรีศรีราชาสหเพชรเอามาร่วมสนุกกันเลยค่ะเฮ้อ
น้องแป้ง
แก้วฟ้าสหเพชร แป้งสิริการ
ทีมงานคะอย่าลืมเตรียมยาหอมให้คุณลุงด้วยนะ
มาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่เถิดมาน้องมาเร็วเร็วไวไวมารักกันใหม่อย่าพึ่งระอาหัวใจชานว่างขอโชว์ได้ช่างนั่งตีลังกา มาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา มาไล่ลอยวนเคยคลองจะหล่นคอชายมาไล่น้ำใจแฟนเคยให้หล่นลามแค่รักฉันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าพึ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา บ้านไกลเรือนเคียงเคยฟังเสียงชายครวนเชิญชมชิดชวนมีหน้ามาด่วนตัดสัมพันธ์เอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกัน นาวาสวรรค์ไปรักจอมขวัญแล้วการดา ลืมหนุ่มหน้ามนแล้วอย่าเพิ่งลืมคนขี้อายเดี๋ยวนี้เป็นหมายพระแฟนมานายมาแน่ ชาติจะดีไม่ต้องทาสีคงแดง ราคาไม่แพงเพราะน้องไม่แข่งราคา
ตอนนี้นักร้องลงมาหาข้าวเปลือกพรานนะ
เฮียชาญมีชู้วงการเขารู้กันดีหนีตามนักดนตรีลีเกอย่างพี่บุญน้อยมาร้องรำเพลินคู่รักและเฮินล่มลอยพี่ซ้ำรำโปรยสงสารพี่หน่อยนาการดา อ้าวดูไปเต็มตาเลยนะครับจะได้รู้ว่าวิชาญเนี่ย
โอ้โห โอ้โหน้องจ๋า
ในหน้าตายังไงนะครับปิดบังมานานเลยนะครับไม่มีการ นอนได้แล้วเอ้า
หนูจ๋า ทำให้พี่กลัวเลยนะเนี่ย โอ้โห บั้นเอวน้องไม่ธรรมดา
มาตีแล้วมาเป็นแฟนพี่เถิดมาน้องมาเร็วเร็วไวไวมารักกันใหม่อย่าพึ่งระอาหัวใจชานว่างตัวเจ้าและช่างนั่งตีลังกา มาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไรหรือมีหลานใหม่เดียวนี้ แฟนๆที่รักอย่าพึ่งรีบรักไมตรีลองมารักอีกสักทีรับรองว่าพี่ไม่แหกตา เป็นไม้มาหลายเวลายังขาดกูขาประจำทนทุกข์รากรรมไม่มีแฟนปล้ำนอนเธอแค่รักชานจริงรับรองไม่ทิ้งทอดเธอจะซื่อจนเซ่อชะโอละเนอชะโอละช้าง ขอบคุณแฟนแฟนและที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนพี่ชายด้วยความเต็มใจสงสารมาใหม่เอาบุญ รับทุกปาทะสงสารพี่นะจะขอบุญช่วยรับการุณจะให้ขาดทุนเลยสีกา มาตีแล้วมาเป็นแฟนพี่ไม่มีค่าทุนหญิงใดใจบุญช่วยทำให้อุ่นหัวใจ น่าชื่นตาบานถ้าแฟนสารพี่ชายหากพี่ดังอีกวันใดพี่ไม้ใจและไม้ ตา โอเล่
โอ้โห ถูกใจถูกใจ
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดยอดเยี่ยม
เห็นนะเห็นนะ
มีหลายคนนะเขาบอกว่า
สนุกสนานกัน
คิวแน่นมากไม่ทันได้
เนี่ย
สนุกสนาน
เหมาเลยสักรอบเลยอด
นั่น
อ่า
นะ
ไง
เรายืนข้างๆนี่ขากระดิกกระดิกกระดิกเลย
เราก็เข้าหวีกล้วยกันนะตอนนี้
หากระดิกเลย
เดี๋ยวตอนนี้ให้แต่ละท่านฝากผลงานไว้เลยค่ะ
ครับ อะไร
อ่า
คุยกันหลังไมค์
บวชลูกปีหน้านะ
เออ
เดี๋ยวมันใกล้จะหมดเวลาหมดความสนุกแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวเราให้แต่ละท่านแต่ละศิลปินฝากผลงานอัปเดตผลงานกันตรงนี้เลยนะคะเริ่มจากทางไหนดี
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ทางรถสรถก่อนค่ะ
ผู้หญิง
อยู่ใกล้พี่คน
ผู้
โอ้
สวย
อาวุโส
โหเหงื่อแตกพลักเลย
ไขมันล้วนๆค่ะ <laughs> สำหรับรถเองนะคะตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะมือถือไม่ใช่สื่อรัก
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ร้องไม่ขอแก้บนเขาก็ตีกัน
อ้าว
ถ้าแก้ร่างเขาอาจจะไม่ตีเนาะลูกเนาะ
ค่ะคาราบาวก็คาราบาวเถอะค่ะเจอสวรสเข้าไปเพลงช้ามากเจ้าแม่มาเลยค่ะเขาตีกันซะงั้น
เราก็เลยไม่แก้บนเลยเนาะอย่างเงี้ย
ค่ะก็ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ มือถือไม่ใช่สื่อรักแล้วก็ไม่ขอแก้บนค่ะ
ค่ะ
ต่อไปพี่นุจรีค่ะ
คุณนุจรีครับ
ค่ะยังไงก็ฝากสหเพชรโปรโมชั่นไว้ด้วยนะคะยังไงพวกเรานะคะหาสหเพชรทุกๆคนรับรองว่าคุ้มค่าเต็มที่ทั้งหมอทำขวัญทั้งลิเกทั้งลำวงย้อนยุคได้หมดเลยแล้วก็แบบแนวใหม่อย่างน้องแป้งสิริการด้วยนะคะ
ขอน้อมมโน สัมโมทนี นี่ให้เขารู้ว่าเรามีจริง นี่คือตัวนางนี่คือพระ
ทางพระนางเอกอยู่ทางนี้
นางนี่พระนะครับ
นางเอกออก
ก็ผม
อันนี้พระเอกใช่ไหมคะ
วิชาน้อยนะครับนะแห่งค่ายสหเพชรนะครับ ไปไหนเราต้องไปด้วยกันแล้วตอนนี้เราทิ้งกันไม่ได้แล้วนะฮะเพราะเขายื่นมือรับเราเข้ามาแล้วเราต้องยื่นมือต่อไปว่าโอเคนะครับขอฝากอัลบั้มไว้ทั้งล่าสุดนี้ถึงจะไม่ใช่ชุดลำวงแต่เรามีหลากหลายนะครับคือกรรมกรสอนลูกเวอร์ชั่นชายนะครับแล้วก็ขอบใจนะที่โทรมาแล้วก็คุณชุติมาครับ
ค่ะ
ของชูก็มีงานเพลงใหม่ล่าสุด
ครับ
นะคะรักพี่ไข่ห้อย
โอ้โห
<laughs>
ทำไมห้อยล่ะคะ
รักทุกคนรักทุกคนรักทุกคนที่ไข่ห้อย
แก้วฟ้าเขาไข่ลานไงชูก็ไข่ห้อย
แต่พี่ไม่กลัวพี่
พี่ห้อยป่ะ
พี่นุ่งสามชั้น คนไม่เชื่อนะเนี่ยไปดูได้เลยเดี๋ยวไปดูได้เลยสามชั้น
รักพี่ไข่ห้อยไอ้เพชรรักเป็ด
พี่ไม่ห้อย
นะ ห้อยสิ
ไม่ห้อย
เห็นอยู่
เปิดให้ดูเลย บ้าว่าไม่ห้อยไม่ห้อยไม่ห้อย
ปาก
ห้อย
ห้อย
ครับ
ก็ เป็นงานเพลงของชุติมาหลายยโมก็เพลงใหม่ล่าสุดเร็วๆนี้ก็คืองานเพลงรักพี่ไข่ห้อยนะคะรักไปช้ำไปไอ้เพชรรักเป็ดเร็วๆพบกันแน่นอนเลยนะคะ
ค่ะนะคะ น้องแป้งน้องแป้ง
ของแป้งนะคะก็ฝากไปในช่วงที่แล้วแล้วนะคะก็รักหลอกๆกับขอตัวช่วยซึ่งจะถ่ายทำ MV ในเร็วๆนี้นะคะแล้วก็
เพลงนี้รัก
หลอกๆ นะคะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะศิลปินในเครือสหเพชรวันนี้นะคะบอกเลยว่าคุณภาพขับจอแน่นๆมากๆเลยนะคะไม่เชื่อก็ดูคนพูดเอาละกันนะคะว่าแน่นแค่ไหนนะคะ
แน่นมากๆดูจากต้นขาของเราแล้วแน่นจริง นะคะขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับศิลปินกลุ่มสหเพชรกรุ๊ปของเรานะคะตอนนี้มีหลากหลายอย่างที่บอกอย่างที่คุณนุจรีบอกนะคะว่าหาที่นี่ที่เดียวครบวงจรจริงๆตอนนี้เราเปิดรับสมัครท่านเจ้าภาพทุกท่านเลยนะคะเต็มอัตราเลยรับสมัครเลยนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยแก้วฟ้าสหเพชรแล้วก็ทีมงานสหเพชรทุกท่านฝากไว้ด้วยค่ะ
เจ้าภาพท่านไหนเจ้าภาพท่านไหนไม่มัดจำเดี๋ยวเราจะมัดจำก่อนเลย
จริง
เพราะว่าเรากลัวเจ้าภาพจะไม่จ้าง
นะ
ครับ
อ่ะพี่การ
ครับผมก็การการันสหเพชรนะครับก็ทั้งอัลบั้มลำวงทั้งอัลบั้มเดี่ยวนะครับก็เร็วๆนี้อยากเป็นแฟนเธอวันนี้นะครับเพลงประวัติศาสตร์เพลงห่วงใยไม่ลืมเธอเพลงรอหน่อยคนดีโอ้อีกหลายเพลงฝากไปด้วยครับ
นะคะแล้ว มีกระเช้ามาฝากด้วย
เพราะฉะนั้น
ครับ
ในห้างเรา
เดี๋ยวเราเรียนเชิญในห้าง
เราจะมอบกระเช้าเป็นที่ระทึกค่ะ
ระลึกระลึก
ระลึกก็พออย่า
ระลึกน้ำใจระลึกน้ำใจ ทั้งแก้วฟ้าทั้ง
ให้ในห้างรับมอบ
ครับผม
ผมขอบคุณนะครับในน้ำใจของท่านที่ได้เคยได้นำเพลงของพวกกลุ่มเราเสนอไป ยังไม่ได้กราบขอบคุณในส่วนตัวของผมและวันนี้ผมไม่ได้มาเพียงคนเดียวผมมาในเครือของสหเพชรนะครับ สหเพชรอะไรนะฮะ
สหเพชรกรุ๊ป
7 กะลัด
กรุ๊ป
7 กะลัด
เมื่อกี้นี้เขา
วันนี้สหเพชร7 กะลัด
ที่บอกพูดผิดนะคุณพูดผิดเมื่อกี้เนี่ย นะครับ แล้วทีนี้ครับ เรามาร่วมใจกันนะครับมอบกับท่านเดี๋ยวนี้ด้วยความเคารพนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่ใช่
ขอบคุณมากนะครับ
ผิดงานหรือเปล่า
นะคะ
ที่ท่านในการกรุณาพวกเรานะครับที่แพร่ภาพ ที่เรารองไว้ก็ขอให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงครับและขอให้ผมดังๆนะครับ
สาธุ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณในห้างวุฒิพงษ์ด้วยหรือใน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านในห้างด้วยนะคะ ท่านในห้างของเราหล่อมากหล่อตลอดเลย
แล้วเดี๋ยวเราจะปิดไปด้วยนะคะกลอง
อีกหนึ่งเพลง
ร่วมบุญ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะทางเรา Thaichaiyo ลูกทุ่งเมามันจะต้องขอบคุณศิลปินทุกท่าน
ขอบคุณศิลปินทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณนางรำด้วยนะจ๊ะ
พร้อมไหมล่ะ
พร้อมไหมพร้อมได้ทุกคน
เอามาค่ะ
ไปค่ะ
รำไปจนกว่าเราจะ bye bye กันนะคะ
ร่วมสนุกด้วยกันได้เลย
รำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ bye bye กัน
เชิญเลยนะจ๊ะนางรำเชิญจ้ะ น้องเบิร์ดเชิญแล้วมารำหน่อยแล้ว
แสนสุขใจได้มา
เชิญจ้า
เชิญครับเชิญมารำกัน
อาจารย์เฉลียวส่งโชคออกมาแล้วค่ะ
ร่ายรำทำนองกลองยาว จะมาร่วมแรงร่วมใจ
เหมือนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมทำรงความดีความดีไม่มีขาย
อยากได้ต้องทำเอา
ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
ติดต่องานแสดงที่ Thaichaiyo ได้เลยนะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญจงช่วยแบ่งเบา บรรเทาทุกข์ให้ทีขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย
เป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมทำรงความดีความดีไม่มีขาย
อยากได้ต้องทำเอา ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญจงช่วยแบ่งเบา บรรเทาทุกข์ให้ทีขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย